สวัสดีกันดีกันใหม่รอบสองนะ ไม่รู้คลิปแรกอยู่ดีก็ดีดออกจากการถ่าย <laughs> งง วันนี้เราจะมาเล่นเกมโดยที่ไม่มีกตินเราจะมาเล่นของสวนคุณตาสถาปาไม่สถาปพร เขาบอกว่านายเล่นเกม พี อี เอส หน่อย มันเป็นเกมบอล ได้ครับตามคำขอ เดี๋ยวหนึ่ง โอเคนึกว่าเล่นแล้วเราก็จะเข้าไปเล่นกันเลย อ้าวด้วยการนี้นะเราไม่มีการสปอนเซอร์อะไรมากนะเราก็แค่อยากมาเล่นเกม ช่องเราทำเพื่อการเล่นเกมและทำเพื่อน้องช่องเรา อ่าเปิดมามันจะให้เราเลือกภาษาใช่ไหม โดยที่ผมนั้นไม่เก่งภาษาอังกฤษไม่มีภาษาไทยนี่ผมก็จะเอาอังกฤษ <laughs> ไม่เก่งภาษาอังกฤษแต่เอาภาษาอังกฤษแล้วไม่มีภาษาไทย กูได้ผมเลือกภาษาอะไรภาษารัสเซีย อืมเป็นภาษา คราวนี้เขาให้ผมเลือกอะไรผมไม่รู้ มีรัสเซียเนี่ย อืม เอาตอนนี้เขาบอกนี่นะ ใครที่อยากใครที่รู้ว่ามันเล่นยังไงก็บอกผมนะ ผมยังไม่ลบหรอก ผมต้องให้โหลดอีก โอ้สิบแปดครั้ง แล้วผมต้องสงสัยไหม ว่าตอนนี้ผมถ่ายคลิปอะผมจะถ่ายทำตอนนี้ผมกินข้าวทำไม ทั้งทั้งที่ผมจะถ่ายให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาทำทั้งที่ผมจะกินข้าวเสร็จก่อนแล้วค่อยมาแล้วค่อยมาถ่าย นั่นเป็นพฤติกรรมที่ผิดปกติ ไม่รู้อ่านว่าอะไร <laughs> ยอบหน้ามากเลย ผมไม่รู้ว่าเป็นเกมแนวเป็นเกมแนวฟุตบอล เน็ก อืมคุณเล่นผ่านเลยมือถือครับ อืม ทำไมนะเขาบอกว่า ฉันขอให้นายแพ้เร็วๆแพ้เร็วๆ ท่านผู้ชมผมมีเรื่องมาบอกนี่เป็นการไม่ใช่สปอนเซอร์นะ คืออะตอนเช้าอะผมนั้นสุ่มคุกกี้รันใช่ไหม แล้วด้วยความที่ผมนั้นไปสุ่มได้ตัวละครใหม่ ตัวที่ผมสุ่มได้ตัวละครใหม่ก็คือเป็นตัวละครเป็นเค้กจากโลกอนาคต ผมก็ไม่รู้ว่าตัวอะไร ผมเลยสุ่มไปสุ่มหนึ่งครั้งก็ได้เฉย งงกับการเล่น วันนี้นักบอลจะฟังคำสั่งตู้ไหมเนี่ย ผมมีโอกาสอยู่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่านักฟุตบอลคนนี้เขามีจิตวิญญาณที่อยากเปลี่ยนสวยๆและผมได้ไปทำให้เขาพลาด ผมบอกให้เลยนะ ตั้งแต่ตั้งแต่ผมมา ผมไม่เคยเล่นกีฬาฟุตบอลเลยสักครั้ง ปุ๊บจะให้ผมลากเป็นตัวทีไป ปุ๊บ แล้วก็ ปุ๊บ ว้าว เป็นเกมที่สนุกเหลือเกิน <laughs> ตัวดีกว่าที่เราไม่รู้กีฬาฟุตบอล โอเค ปุ๊บ ปุ๊บ ทำไมเตะเอาซะเหลี่ยมเลย ได้มีความสุขความสุขความสุข TikTok ออกมา ผมดู TikTok ด้วย เย้ ชาติเหรอ ปุ๊บปุ๊บน้ำ เตะแล้วก็คนหนึ่งครั้ง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ย powerful ปุ๊บปุ๊บ คาเมคาเมีย คาเมคาเมีย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปั๊บนั่นไง เป็นเกมที่เล่นยากกันเนี่ย โอเคเล่นยิงให้ได้สามโค้งกันไป easy ยิบป้าไม่โดน ได้ก็ไม่เข้า ไม่มันต้องให้มันต้องแตะตรงให้มันตรงกูเหรอ ด้วยความที่ผมไม่ค่อยเล่นฟุตบอลผมก็ไม่รู้ What the คุณให้ผมแตะยังไงคุณน่าจะมีปุ่มให้ผมเตะ เข้าไปแล้วก็เข้าไปแล้วก็แล้วก็เตะเข้าไปปุ่มนั่นแล้วก็เข้าไป วิธีโปรสองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วิ่งนะจังหวะนี้เราวิ่งเข้าไปแล้ววิ่งเข้าไปแล้ววิ่งเข้าไปแล้วแล้วก็ แล้วก็ปึ้งเข้าประตูแบบงงๆก็ผู้ชมอาจจะเห็นคลิปแรกของผมนะว่าทำไมผมถึงไม่ทำไมผมถึงลงคลิปมาสองอัน ก็แรกมันเป็นคลิปดอง ผมได้ดอง ใช่นะ อืมให้ผมแตะตรงนี้เหรอ เนี่ยปะดาปะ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  ยับปุ๊บปุ๊บแล้วเราก็ได้บอลมาแล้วแล้วเราก็ชิงมา อเมริกาได้ผมดูโฆษณาครับ แล้วผมบอลไม่ได้สามวันละ easy จะจัด ผมไม่นะ เอาบอลไปฉัน ไม่ได้ ตอนแรกง่ายนะโอ้ได้ไงได้แล้ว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 อู้ไม่ได้ มันต้องให้เราติดเหรอ มันต้องให้เราติดตัวหรือเปล่าผมเตะไปแล้วอ่ะผมผิดใช่ไหม ผมผิดใช่หรือเปล่ากรรมการ กรรมการผมผิดใช่ไหมนั่นไง ผมผิดจริงๆโอ้กรรมการผมก็แค่อยากเล่นสนุกสนุก โอ้ได้แล้วโอ้มันต้องเอาเข้าวงตัวเรา มันต้องเอามันต้องเอาเข้าวงตัวละครเรานั่นเองนะท่านผู้ชม ใหม่นะวิ่งใหม่อีกเร็วเลย แล้วก็ผ่าน น้องบอกบอยให้ผมไปถ่ายคลิปบนที่ดอนแต่น้องว่าผมไม่เอานะ โอเคนะเปิดเสียงดังไปเลยถ้าอยากเปิดอะ <laughs> น้องผมบอกว่ารับคำท้าเปิดเสียงดังไปแล้วสองขีด แต่ก็ไม่เป็นไรนะผมจะพูดดังๆผมจะพูดดังๆเข้าไปนะ ไม่เข้าไม่นะวันดันเข้าผมว่าถ้าผมเล่นนะเพื่อนผมคงน่าจะบอกว่าอู้เจ้าบัดโง่ โง่อู้โดนผลัก อ่ะแล้วก็เข้าสู่ช่วงเตะฟุตบอลโดยที่ไปเตะนะแล้วก็ได้บอลมาแล้วปุ๊บแล้วก็เข้าประตูไปอีกหนึ่ง โอ้ย วิ่งเข้าใส่ ผมว่าผมน่าจะใช้เวลาเป็นหลายชั่วโมงเลย ปุ๊บไม่นะไม่นะ มันตายไปแปดนาทีแล้วเหรอเร็วจัง ปุ๊บไม่โดนอีกแล้วโอ้ special นะ <laughs> หน้าแบบหน้าคนถ่ายของหน้าแบบอู้น่าจะบอกว่าโอ้ easy เลย โอ้ยเจ็บ ว่ามันต้องชาร์จหรือเปล่าแบบแฟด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  อ๋อมันต้องกดค้างมันต้องกดค้างนะผู้ชมมันต้องกดค้าง แฟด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  ชื่ออะไรชื่ออะไร แฟดแฟดแฟดผมไม่รู้เลยว่าผมเล่นกำลังเล่นอะไร อืมผมไม่ได้ดูฟุตบอล แต่นี่คืออะไรทีมผมอยู่ไหน And the petit pao จิตภาวะ แล้วเขาก็ได้บอลไปแล้วนะ แล้วจังหวะนี้ผมบังคับยังไงเนี่ยผมบังคับยังไงอู้ไม่เข้าใจเลย โอ้มันเล่นยากมากเลยท่านผู้ชม เอาบอลมา กูได้แล้วเอาไงดีกูปาชาร์จเลยไม่ละ ไป เอาไปบวก ความที่เราเล่นบอลไม่เป็นนะเราก็จะวิ่งลงบอลไม่ทันโอ้ไม่นะ มันเล่นเก่งมากเลยบอท แบบว่าบอทมันเล่นเก่งมากเลยนะ เราได้บอลมาแล้วเราได้บอลมาแล้วทำไงดีทำไงดีก็วิ่งสีรอเลยแหละอืม อืม อืมต้อง ไม่นะกับว่าจะส่งไม่นะไม่ ไม่ ไม่เนี่ย มาสกา ตัววิ่งแล้วนะ บอลสลับตัว ไม่สลับตัวโอ้ไม่ไม่ไม่เอาบอลมา มันได้วิ่งจังหวะนี้วิ่งเข้าบอลบอล ไม่นะ มานี่เลยเพื่อนเริ่มมาขอบอล ไม่ <laughs> ก็ชอบตัวนี้เลย เงี้ยวโอ้เหมือนรับได้ไงโอ้แล้วโกออกมาเตะได้ไงมาผิดกฎกติกา โอ้ไม่ไม่ได้คะแนนสักคน อัปโปกาโดอัปโปกาโด ไม่มีคะแนนศูนย์ต่อศูนย์ อ่าสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะก็เลิกก็อย่าว่าเลยนะผมจะถ่ายมา อี พี สองอ่ะยกเว้นแต่ว่าจะมีให้คนกดไลค์มาห้านะ วี เปลี่ยน ขมุย เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน ไม่นะขมุยต่อ ยะ วิ่งเข้าได้ เราจะให้ใครดีนะ ไงเพื่อนไงอะเพื่อน โอ้ปุ๊บมัน ไม่นะบอลว่าไม่บอลไม่ตู ว่ามันเปลี่ยนได้มันเปลี่ยนที่ เฮ้ย มัน เล่นยากอะท่านผู้ชม มันเล่นยากอะท่านผู้ชม อู้ได้บอลแล้วโอ้แล้วผมทำไงดีดิ จะเตะเข้าโกตัวเองเหรอไม่ อืม ลุกเตะเพื่อน เพื่อนเอาไม่นะมันได้บอลโอ้ไม่ฝั่งเราต่างหากที่ได้ ฟูจ้า เตะเพื่อนวับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บกล้ามโกไปแล้วหนึ่ง ใครที่อยากให้ผมเล่นก็กดมาสองไลค์ อืมมันได้อืมแฟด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  ขามุย ขามุยต่อได้ไปแค่ ขโมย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 ไม่มันเลย ศูนย์ต่อศูนย์อีกแล้วเน็กปั๊บ พอแล้วผมไม่อยากเล่น ดูเกลียดเกมนี้ เกลียด อ่าเมื่อเรามาดูแล้วเราก็จะเข้าใจบลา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  อันนี้แล้วกัน ถ้าคุณเลือกอีก คุณได้ผมเลือกหมดเลยไหมล่ะ เอาสิงโตด้วยกัน ถ้าคุณตั้งชื่อนิวของคุณ ชื่อว่า เดียว ทีเฮดจบไหม อย่ามาบอกว่าชื่อคุณสั้นเกินไปนะไม่ชอบ ดูว่าคนพวกนี้เขาน่าจะติด คุกมาหลายอันเลย <laughs> แนวดูเหมือนจอห์นวิกที่ไปตัดผมสั้นมากเลย อืมก็ได้ก็ได้ อ่ะเราก็ได้แล้วนะนี่คือทำไมก็นี่คือตัวผมทั้งหมดใช่ไหมเนี่ยนี่คือวิญญาณที่ผมจะเข้าสิงใช่ไหม คือผมชอบมากเลยเหมือนเหมือนว่าได้แบบส่งกระแสจิตไปบอกว่าอืมเตะตรงนู้น อ่าท่านผู้ชมมาเราจะมีเรื่องมาบอกนะเราอยากจะโปรโมทช่องมากเลย เราอยากจะโปรโปรโมทช่องคนดูอะแล้วคนดูจะให้แล้วคนไหนที่อยากให้ผมเราจะเริ่มโปรโมทในวันที่ ก็น่าจะในวันที่ วันที่ ยี่สิบหกหรือกัน วันที่ยี่สิบหกเราจะมาโปรโมทช่องคนดูกันนะ ก็ส่งมานะส่งมาผ่านช่องเราเราจะรับภายในวันนี้นะ วันนี้ถึงวันวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้นะ วันนี้ถึงวันพรุ่งนี้นะรับโปรโมทช่องนะ ถึงวันวันจันทร์นะถึงวันจันทร์วันจันทร์ โอเคนะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ อ่าบ๊ายบาย บ๊ายบาย